สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูหนึ่งนะคะ มาพบกับเนื้อหาบทเรียนเรื่องคำสรรพนามนะคะคำสรรพนามนั้นคืออะไรนะคะ เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลย คำสรรพนามนะคะก็เป็นคำที่เราใช้เรียกแทนชื่อของสิ่งต่างๆนะคะ ชื่อเราเรียนมาแล้วก็คือคำนาม นามคือชื่อเราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ แทนชื่ออะไรได้บ้างอาจจะเป็นแทนชื่อคน สัตว์ สิ่งของสถานที่นะคะ เพื่อเป็นการเลี่ยงการใช้ชื่อเดิมๆซ้ำๆนะคะ จะทำให้เนื้อความเนื้อหาหรือประโยคของเราเนี่ยมีความสละสลวยมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นคำสรรพนามสรุปสั้นๆก็คือคำที่ใช้เรียกแทนชื่อนะคะนักเรียน ต่อมานะคะนักเรียนมาดูชนิดของคำสรรพนามนะคะ แบ่งได้เป็นหกชนิดนะคะ ชนิดแรกบุรุษสรรพนามนะคะ ชื่อคุณไม่เอ่ย อย่างที่สองประพันธสรรพนาม อย่างที่สามวิภาคสรรพนาม อย่างที่สี่นะคะนิยมสรรพนาม ห้าอนิยมสรรพนาม และหกปริชาสรรพนามนะคะ ทั้งหกชนิดนี้นะคะ มีวิธีการใช้ยังไงนะคะ นักเรียนไปดูพร้อมกันเลย ชนิดแรกนะคะ บุรุษสรรพนามนะคะ บุรุษสรรพนามก็คือคำที่เราใช้แทนผู้พูดนะคะ แบ่งชนิดย่อยออกเป็นสามชนิดนะคะ ชนิดที่หนึ่งนะคะ ชนิดที่หนึ่งนะคะ สรรพนามบุรุษที่หนึ่งใช้แทนตัวผู้พูดเองนะคะ ครูกำลังพูดอยู่เนี่ย ครูใช้แทนชื่อตัวเองว่าฉัน ดิฉันนะคะ อ่าคำเหล่านี้ก็เป็นคำบุรุษสรรพนามนะคะอ่าอย่างเช่น ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผม ฉัน อ่า ผู้ชาย ผู้หญิงก็ดิฉัน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรืออาจจะมีคำอื่นๆ อ่ากระผม ข้าพเจ้า หรือคนที่สนิทกันหน่อยก็จะเรียกว่ากูนะคะ เราอ่าข้าพระพุทธเจ้า อาตมานะคะ คำว่าอาตมาใช้กับพระสงฆ์นะคะอ่าแค่เรียกแทนตัวเองที่เป็นพระอยู่นะคะ หรือหม่อมฉัน เกล้ากระหม่อม อันนี้ใช้เรียกแทนตัวเองเมื่อเราคุยกับกลุ่มพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ ก็จะมีคำอื่นๆอีกนะคะ อ่ะอย่างชนิดที่สองนะคะ สรรพนามบุรุษที่สองใช้แทนผู้ฟังแล้วก็ผู้พูดด้วยหรือผู้พูดด้วยนะคะ เรากำลังคุยอยู่เหมือนครูกำลังคุยอยู่กับนักเรียนอย่างเงี้ย นักเรียนเป็นผู้ฟังนะคะ ครูก็จะเรียกนักเรียนว่าอ่ะเธอเธอ อ่ะถ้าเป็นคนที่อายุ มากกว่าเราหน่อยอาจจะเรียกว่าคุณนะคะ หรือให้เกียรติมากขึ้นนะคะ เราก็เรียกว่าคุณนะคะ ใต้เท้าอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็น กลุ่มคนที่ มีบรรดาศักดิ์หน่อยนะ หรือคำว่าท่านนะคะ อ่ะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทอย่างนี้นะคะ ใช้กับกลุ่มพระบรมวงศานุวงศ์ฝ่าพระบาทนะคะ เวลาเราเรียกท่าน ส่วนพระคุณเจ้านะคะ เราจะใช้กับ เวลาเราเรียกพระนะคะ พระสงฆ์ อ่ะต่อมาบุรุษที่สามนะคะ บุรุษที่สาม ใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงอ่ะเราสองคนเหมือนครูกับนักเรียนกำลังคุยกันอยู่ แล้วทีนี้ก็มีบุคคลที่สามเรากำลังจะพูดครูอาจจะพูดถึงเพื่อนเธออย่างนี้นะคะ ครูก็จะเรียกอ่านักเรียนคนนั้นว่า นักเรียนคนนั้นมันเป็นใครอ่าคำว่ามันนะคะ อย่างนี้ก็เป็นบุรุษที่สามอ่าหรือ เวลาเราเรียก อ่าคนอื่นนะคะ เขาคนนั้นเป็นใครนะ อย่างนี้นะคะ เราคุยกัน หรือคำว่าท่าน พระองค์นะคะเราคนที่เราถูกกัน นักเรียนจะสังเกตจะมีคำว่าท่าน กับคำว่าท่านนะคะ ทั้งบุรุษที่สองและบุรุษที่สามนะคะ ใช้ได้ทั้งสองนะคะ ขึ้นอยู่กับบริบทนะคะอ่าหรือขึ้นอยู่กับประโยคนั้นนะ นักเรียนต้องจำแนกให้ดีนะคะ ว่าประโยคนั้นเราพูดด้วยอ่าหรือเป็นคนนั้นเป็นผู้ฟัง หรือบุคคลนั้นประโยคนั้นนะคะ จะกล่าวถึงบุคคลที่สามนั่นเอง สรุปแล้วก็คือนะคะ บุรุษสรรพนามเป็นคำที่เราใช้แทน ผู้พูด ผู้ฟัง ผู้ถูกกล่าวถึง หรือใช้สรุปก็คือใช้แทนตัวบุคคลนั่นเองเวลาเราคุยกันนะคะ ประพันธสรรพนามนะคะ ประพันธสรรพนามก็คือคำนะที่เราใช้แทนคำนามนะคะ ใช้แทนคำนามที่อยู่ข้างหน้านะคะ มีหน้าที่เชื่อมประโยคนะคะ ให้มีความสัมพันธ์กันนะคะ มีทั้งหมดสี่คำนะคะ ได้แก่ผู้ที่ซึ่งอันนะคะ สี่คำนี้นักเรียนต้องจำให้ดีนะคะ อ่ะตัวอย่างประโยคนะคะ ครูอ่านหนังสือที่ซื้อมา มีคำไหนเป็นคำนามบ้างคะในประโยค มีคำว่าครู มีคำว่าหนังสือนะคะ ที่เป็นคำนาม อ่ะ แล้วที่ซื้อมาเป็นครูคำหรือคำว่าหนังสือคะที่ซื้อมา อ่ะคำว่าที่ซื้อมานะคะ ก็คือ หนังสือนั่นเอง เราซื้อหนังสือมานะคะ ที่ซื้อมาคำว่าที่ก็เลยแทนคำว่าหนังสือนะคะ ต่อมานักเรียนทำการบ้านซึ่งมีเนื้อหาง่ายมาก อ่ามีคำไหนเป็นคำนามบ้าง มีคำว่านักเรียน มีคำว่าการบ้านนะคะ ที่เป็นคำนามอ่าซึ่งมีเนื้อหาง่ายมากอะไรคะ ซึ่งมีเนื้อหาง่ายมาก การบ้านนั่นเองนะคะ มีเนื้อหาง่ายมาก เห็นไหมคะ มันจะแทนคำนามที่อยู่ข้างหน้า อ่ะต่อมาเขามีเครื่องประดับอันงดงาม ในประโยคนี้มีคำว่าเครื่องประดับนะคะ ที่เป็นคำนาม ส่วนคำว่าเขาเป็นคำสรรพนามนะคะ เราเรียนผ่านมาแล้ว อ่ะอันงดงามอะไรล่ะ อันงดงามก็คือเครื่องประดับนั่นเองนะคะ อันงดงาม ประโยคสุดท้ายนะคะ เขาเกิดมาเป็นคนที่มีนิสัยดี อ่ะมีคำว่าคนนะคะ เป็นคำนาม ที่มีนิสัยดีก็คือคนนะคะ คนที่มีนิสัยดีนะคะ เน้นย้ำคนที่มีนิสัยดีนะคะ อ่าสี่คำนี้นะคะ สรุปก็คือเป็นคำประพันธสรรพนามนะคะ ผู้ที่ซึ่งอ่านใช้แทนคำนามหรือใช้แทนชื่อนะคะที่อยู่ข้างหน้าประโยคของคำนั้นนะคะ ไม่ใช่หน้าประโยคนะคะ หน้าคำนะคะ ซึ่งเน้นย้ำลงไปว่าเป็นคำสรรพนามนะคะชนิดต่อมานะคะ วิภาคสรรพนามนะคะ วิภาคสรรพนาม วิภาคสรรพนามเนี่ยเราจะใช้แทนคำนามนะคะ ใช้แทนคำนามหรือแทนชื่อ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าชื่อนั้นนะคะจำแนกออกเป็นหลายๆส่วนนะคะจำแนกออกเป็นหลายๆส่วนยังไงนะคะ มีคำว่าต่างบ้างกัน สามคำนี้นักเรียนต้องจำนะคะ ต่างบ้างกัน ต่างบ้างกันนะคะ เจอคำเหล่านี้อ่ะมาดูตัวอย่างประโยคอ่ะนักเรียน คำนี้เป็นคำนามนะคะ บ้างเรียน บ้างเล่นอ่ะมีการแบ่งเป็นส่วนๆหลายๆส่วน นักเรียนบางคนก็เรียน บางคนก็เล่นนะคะคำเหล่านี้นะคะจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีการแบ่งออกเป็นส่วนๆนะคะ ต่อมานักเรียนเล่นกันนะคะ นักเรียนเล่นกัน ถ้าบอกว่านักเรียนเล่นนักเรียน อันนี้มันก็ดูจะแปลกๆไป เขาก็เลยมีการใช้คำสรรพนามแทนกันเกิดขึ้นนะคะ นักเรียนเล่นกันก็จะมีการแบ่งออกเป็นสองส่วนอย่างเนี้ย มีกลุ่มหนึ่งนะคะ นักเรียนกลุ่มหนึ่งเล่นกับอีกกลุ่มหนึ่งอย่างเนี้ย หรือคนหนึ่งเล่นกับคนหนึ่งอย่างนี้นะคะ ก็แบ่งกันออกเป็นส่วนๆอ่ะต่อมาตัวอย่างประโยคอย่างที่สามนะคะ นักเรียนต่างดีใจที่สอบผ่านอ่ะแบ่งกันแบ่งออกเป็นส่วนๆยังไง ก็มีนักเรียนหลายคนนะคะที่สอบผ่านต่างดีใจนะคะ คนนี้ก็ดีใจ คนนั้นก็ดีใจนะคะ เหล่านี้นะคะ ก็เลยมีการแบ่งออกเป็นส่วนๆ ดังนั้นคำว่าต่างบ้างกันนะคะ สามคำนี้นักเรียนต้องจำนะคะ ว่าเป็นคำวิภาคนะคะ แยกออกเป็นส่วนๆนะคะ ต่อมานะคะ นิยมสรรพนามนะคะ นิยมสรรพนามเนี่ยเราจะใช้แทนชื่อนะคะ ใช้แทนชื่อก็คือชื่อที่เป็นคำนาม เจาะโดยการเจาะจงลงไปนะคะ เจาะจงลงไปว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ โดยบอกกำหนดนะคะ ให้ผู้ฟัง เข้าใจตรงกันนะคะ ให้เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นอ่ะมีสามคำที่นักเรียนต้องจำนะคะ ได้แก่คำว่านี่ นั่น โน่นนะคะ เจอสามคำนี้ก็คือคำนิยมสรรพนาม อ่ะแต่ วิธีแต่ต้องสังเกตให้ดีนะคะ ว่าจะต้องเป็นคำที่ใช้แทนชื่อที่อยู่ข้างหน้าอ่ะอ่ะอย่างเช่นตัวอย่างประโยคคำว่านี่ปากกาของฉันอ่ะโน่นต้นมะม่วงอ่ะชี้เฉพาะเจาะจงลงไปว่านี่นะ คือปากกาของฉัน โน่นอาจจะเป็นต้นมะม่วง ต้นมะพร้าวอะไรก็ตามนะคะ โน่นต้นมะม่วงที่ฉันชอบ คำเหล่านี้จะเจาะจงลงไปในประโยคนะคะ เจาะจงคำนามคำเหล่านั้นในประโยคให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ สรุปแล้วก็คือนะคะ นิยมสรรพนามจะใช้ชี้เฉพาะเจาะจงนั่นเอง อนิยมสรรพนามนะคะ จะเป็นคำนามนะคะ คำที่ใช้แทนคำนามนะคะ ที่ไม่เจาะจงนะคะ ไม่เจาะจงว่าเป็นอะไร เป็นใคร ไหน หรือเป็นสิ่งใดนะคะ มีแค่สี่คำนี้นะคะ นักเรียน หรืออาจจะมีคำซ้ำๆกันนะคะ โดยใช้เครื่องหมายไม้ยมกก็จะกลายเป็นคำซ้ำนะคะ ใครๆ อะไร ไหนนะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ อย่างเช่นคำว่า ใครๆก็เรียนหนังสือนะคะ ใครๆก็เรียนไม่เจาะจงนะคะ ว่าเป็นใครนะคะ อาจจะเป็นนักเรียนชาย นักเรียนหญิงนะ หรืออ่าวัยไหนก็แล้วแต่นะคะ เรียนหนังสือ อ่าหรือไปอีกหนึ่งประโยคนะคะ ใคร จะไปกับเธอก็ได้นะคะ ไม่เจาะจงว่าอาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นพ่อแม่ อาจจะเป็นพี่น้องที่ไปกับเธอก็ได้นะคะ สังเกตสองประโยคนี้จะเป็นประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคบอกเล่าเป็นอนิยมสรรพนามนั่นเองนะคะ ไม่เจาะจง มาถึงชนิดสุดท้ายแล้วนะคะ ปริจฉาสรรพนามนะคะ ปริจฉานักเรียนอาจจะเคยได้ยินคุ้นๆหูกันบ้างนะคะ ปริจฉา ปริจฉา ปุจฉา อย่างนี้นะคะ ปริจฉาก็คือคำถามนะคะ คำสรรพนามที่เป็น คำถามแทนชื่อที่เป็นคำถามนะคะ เราไม่เรียกชื่อนะคะ เราจะใช้เป็นคำถามอย่างเช่นคำว่าอะไร ใคร ไหน ผู้ใด สิ่งใด หรือผู้ใดนะคะ คำเหล่านี้เป็นคำปริจฉาสรรพนามนะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ ใครทำแก้วแตก เป็นคำถามใช่ไหมคะ คำถามว่าใครนะคะทำแก้วแตก แก้วใบนี้แตกอ่ะ เขาไปที่ไหนอ่ะเป็นคำถาม ไหนก็คือถามถึงสถานที่ ใครถามถึงตัวบุคคลนะคะ แต่มาดูประโยคนะคะสองประโยคนี้นะคะ ใครจะไปกับเธอก็ได้อ่ะเหมือนประโยคเมื่อกี้เลยที่ครูเน้นย้ำ อันนี้เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าเมื่อไหร่นะคะ มันจะเป็นอนิยมสรรพนามนะคะ อนิยมสรรพนาม อ่าไม่ใช่ประโยคอ่าที่เป็นปริจฉาสรรพนามนะคะ ไม่ใช่คำที่เป็นปริจฉาสรรพนาม อ่าแต่ยังไงและก็แล้วแต่นะคะคำว่าใครใครสองคำนี้ก็เป็นคำสรรพนามอยู่ดีนะคะ แต่อาจจะต่างชนิดกันเฉยๆนะคะ อ่า สำหรับบทเรียนนะคะ ภาษาไทยวันนี้เรื่องคำสรรพนามก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนก็ไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้ผ่านการประเมินเลยนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดกันเลย แล้วเจอกับครูใหม่ ในช่วงคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ